Baby what's up เจอกันครั้งแรกก็ทำหัวใจจะ
สวัสดีครับเพื่อนๆทางแฟลตยะลานะวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆพิเศษนิดนึงแล้วกันที่3ครับพี่นะกันพามาดู จะพาไปบุกตะลุยที่แห่งใหม่ของ อำเภอเบตงและเป็นทะเลหมอกอีก เรายังไม่เคยไปกันทริปนี้ทริปหนึ่งเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูกันครับเพื่อนๆมาอยู่ในกลุ่มของแอนโดโรยะลาประมาณนี้ จะมีเพื่อนๆรอรับกันอีกตามมาดูกันครับว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันนะเดี๋ยวตามมาดูกัน จุดที่2แล้วนะก็เราเดินทางมาประมาณกี่นาทีได้พี่เมื่อกี้เดินทางมา
40 นาที
10 นาทีเดินทางเซเว่นที่อันโตนะตรงนี้ก็เป็นเซเว่นนะครับแต่ฝั่งขวานี่ก็จะเป็นปตท.แต่ไม่ได้เปิดนะครับเปิดประมาณสัก6 โมงเช้าเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อหลังจากนี้เราจะไปอยู่ที่แวะที่เดี๋ยวเราจะที่กม21กันเลย
ทางเข้า
เข้าทาง
ทะเลหมอกกุนงศิ
ที่ไหนนะพี่นะ
ริปัตครับ
กูดงศิริพัฒน์เหรอเจอที่
ครับ
station ต่อไปเลยมาเดี๋ยวพามาดู
ย่อสูตรพอสี่หมอสองห่อใส่ไข่ คุณจะรู้หรือไม่ว่าเขาจ้องจะเล่นคุณบายของดีหมู่ห้า ย่อสูตรพอสี่หมอสองห่อใส่ไข่ คุณจะรู้หรือไม่ว่าเขาจ้องจะเล่นคุณบายของดีหมู่ห้า
โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้มาถึงจุดที่จะพาเพื่อนๆมาดูแล้วก็คือที่ ภูที่เบตงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศกันว่าเป็นยังไงนะครับถึงแล้วก็คืออยู่ในหมอกเลยตอนนี้เป็นเวลาประมาณ6 โมงเช้านะครับดูกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันครับ
มันไม่ทำอะไรมึงเด็กเตอโป
ทีมของเรานะ ผมจะพาไปดูบรรยากาศตอนนี้ก็
กูต้มน้ำให้พวกมึงแดกอยู่แบทูโก
หมอกเลยไม่เห็นอะไรเลยค่อนข้างจะสูงนะเดินทาง
ไอพวกสะทุนมาทางไลน์มึงฟังไม่โฟ รถกูแรงจัดหรือว่าจะวัดกับกู จะแข่งพวกมึงก็แข่งกันในสนามไอสัตว์ เสียดายเอาตังค์พ่อแม่พวกมึงมาผ่านไอสัตว์
ตอนนี้เราก็มาถึงตรงทางขึ้นใช่ไหม
ครับ
ทางขึ้นทีนี้
ภูนภารีสอร์ทมันผ่านพื้นที่ของภูนภารีภูนภารีสอร์ท
ชื่ออะไรนะ เราจะต้องใช้เดินผ่านตรงนี้นะ
ครับ
แล้วก็เขาคิดค่าบริการคนละ
50 บาทครับ
50 บาทนะแล้วก็จะจอดรถข้างล่างทีนี้เนี่ย เราจะต้องเดินเท้าไปอีกประมาณสัก1 กิโล บวกลบนะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็หมอกที่เห็นเนี่ยตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ครับพี่
ตอนนี้ 6:15ครับ
6:15เรายังไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นเลยนะ
ครับ
หรือว่าขึ้นแล้วแต่เรายังไม่เห็นนะ
วันนี้น่าจะหมอกกระจายครับ
หมอกกระจายก็คือหมอกแบบเป็นแบบเป็นฝ้าประมาณนั้นนะ
ใช่ใช่
ก็ อากาศเป็นไงครับพี่อากาศถือว่า
อากาศ น่าจะหนาวครับ
อากาศค่อนข้างหนาวนะครับ
ครับ
ก็ลองดูว่าจะสู้กับความหอบที่เราจะเดินขึ้นไปเนี่ยได้หรือเปล่าไปข้างหน้าเป็นยังไง
Ela veio pro baile de shortinho pra exibir o bumbum.
Makanan tersehat.
นี่จะมีลูกสตอแต่สำหรับเราเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องปกติ
ใช่
แต่สำหรับคนกรุงเทพเนี่ย
มันไม่ธรรมดา
มันอาจจะแบบไม่เคยเห็นลูกสตอที่แบบย้อยมาขนาดนี้นะ เขาอาจจะไม่เคยเห็นมีต้นสตอแล้วก็จะ มีป้ายเขียนว่าห้ามเด็ดนะถ่ายรูปอย่างเดียวนะครับได้เลยว่าเราเนี่ยอยู่ในดงหมอกเลยแหละเรามองอะไรไม่เห็นเลยครับนี่
Okay.
ดิ ยังมองไม่เห็นแสงอาทิตย์เลยครับ200 เมตรเริ่มจะหอบกันแล้วนะตรงนี้เนี่ย คือถ้าจะให้รถยนต์วิ่งจริงๆหรือว่ามอเตอร์ไซค์วิ่งจริงๆเนี่ย ก็วิ่งได้นะข้างบนนี่มันมีอะไรนะพี่
สันคมมีด
สันคมมีดเหรอ
ครับเป็นลานข้างบน
อ๋อ เป็นลานนะ
ทะเลหมอก360องศา
เดี๋ยวปกติเนี่ย เวลาเข้ามาทะเลหมอกเนี่ยเขาจะไปที่อายาเวงกัน
ใช่ครับเราไปจนเบื่อแล้วครับ
อายาเวงสำหรับเรานี่คือเบสิกไป
ใช่
ทีนี้เนี่ยเราคนในพื้นที่เนี่ยเราก็จะมาบุกเบิกที่ใหม่ๆที่
ใช่
ผมว่าตรงนี้เนี่ย ถ้าคนที่ไม่รู้จริงๆคนที่ไม่รู้เนี่ยเขาอาจจะ ไม่รู้เลยนะ
ครับเพราะว่าบางทีเขาก็อาจจะขึ้นได้อีกฝั่งหนึ่งแต่ฝั่งนี้มัน
ใช่
เป็น feel อีก feel หนึ่งค่อนข้างจะ adventure ครับ
ถ้า เราจะอยู่ตรงข้ามกับทะเลหมอก
ครับ
อยู่อีกฝั่งหนึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะ
ใช่
ใช่ก็คือคนอื่นเนี่ยเขาจะไปทาง กาบซ้ายแต่เราจะมาทางกาบขวาเรานักท่องเที่ยวเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เยอะ
ครับ
กำลังดีก็คือเก็บความเป็นธรรมชาติไว้เยอะเป็นทางอายเวงเนี่ยเราจะได้เป็น
มัน
feel แบบว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบเต็มรูปแบบละเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวเต็มไปด้วยรถเต็มไปด้วยร้านค้าเต็มไปด้วยความสะดวกสบายนี่เนี่ยยังไม่ใช่ยังเป็น feel ธรรมชาติจริงๆ
ใช่
ใครที่อยากได้ feel แบบ ธรรมชาติเป็นส่วนตัวต้องที่นี่เลย นี่มาถึงจุดหนึ่งแล้วเป็นกลางทางแล้ว
ครับ
พื้นที่เริ่มจะสว่างขึ้นนี่เดี๋ยวเราจะต้องเดินไปตามทางอีก ผมว่าผ่านมาถึงจุดที่ประมาณ สัก500 อาทิตย์สถานที่ที่เราจอดรถนะ ตอนนี้ทางเข้าเริ่มจะเป็นแบบ เริ่มเป็นเริ่มป่าดงดิบข้างบนเนี่ยฝนไม่ได้ตกนะ แต่หมอกหนาซะจนแบบ น้ำมันเกาะรวมกันเนี่ย มันไปกันคล้ายๆน้ำฝนนะครับถึงจุดหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้เลย เลยนะ เป็นเหวเลยครับฝั่งนี้
ครับพี่เต้บอกว่ากระดาษนี้ชั่วโมงนี้เรากำลังหาเห็ดหาหน่อไม้ครับ
คิดดูหรือผิดไม่รู้ตอนนี้
ผมว่าต้องดูตอนจบครับ
ความสะดวกให้หน่อยแล้วก็คือว่าจุด
option
option เพราะว่าตรงนี้เนี่ยดูจากลักษณะเนี่ยก็คือประมาณ แทบจะเป็น90องศาแล้วตอนนี้นี่ไม่ใช่เดินขึ้นนะครับ อันนี้คือคลานขึ้นแล้ว แล้วคนอายุมากนี่จะมายังไงพี่ ตอนนี้คือไม่ใช่การเดินนะเป็นการปีนเขาละมีเชือกให้ตลอดทางนะครับ นี่
เจอฟางไหม
เกือบแล้วครับเกือบแล้วครับ ชันมากๆ จุดตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่โหดที่สุด ไม่รู้ว่าจะมีโหดกว่านี้อีกไหมแต่ดูเหมือนตัวนี้น่าจะโหดที่สุดฝั่งนี้ก็เป็นหน้าผานะเราก็จะเลาะมาตามทาง ค่อนข้างจะดิ่งแล้วก็ชันเลย ก็คือตลอดทางนี่จะมีเชือกให้อย่างนี้นะครับการลื่นการล้มการพลาดยังไงก็สามารถ จับเชือกไว้ได้อันนี้แต่ก็ไม่ได้ว่าถึงขนาดว่าแบบ ไปไม่ได้ ติดต่อ นี่ มีเบสิกสูง ขี่เอโรมา28 ปีไม่ได้ช่วยอะไรเลยใช่ไหมพี่ เนี่ยดินเวลาเราเหยียบเนี่ย นี่โชคดีใส่รองเท้าปีนเขามา
มันกลวงๆนะ
มันกุ้งมันดังแบบดุ๊บดุ๊บดุ๊บเราก็ไม่เคยนึกนะว่าตื่นมาเช้าวันหนึ่งเนี่ยมาโผล่อยู่กลางหุบเขาขนาดนี้นะ ถึงแล้วใช่ไหมพี่
ยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้จะหมดแรงแล้ว
ครับ
ตรงนี้มันเริ่มสว่างขึ้นนะ
ใช่เริ่มจะเจอมุม360องศาแล้วครับ
ใกล้จะถึงจุด360องศาแล้วไปกันต่อเขาบอกว่าระยะทางที่เดินมาเนี่ยประมาณ1 กิโลโดยประมาณตอนนี้ผมว่าเดินมาเนี่ยน่าจะเกินแล้วนะตอนนี้ยังไม่รู้สึกว่าแบบหนทางมันจะอยู่ใกล้ๆเลยแต่ว่าบรรยากาศเริ่มดีขึ้นแล้วพี่ๆหลายคนก็เริ่มถอดเสื้อกันแล้วเข้าใจเลยว่าทำไมเมื่อกี้เนี่ยเจ้าของรีสอร์ทว่าเดี๋ยวขึ้นมาสักพักหนึ่งเนี่ยให้เอาถอดเสื้อเนี่ยมาแขวนไว้ที่เอวเริ่มรู้แล้ว ว่าเป็นเพราะอะไร ข้างบนเนี่ยมันจะมีมุม360องศา ตามในคลิปนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า จะเป็นอย่างที่ เราคิดเอาไว้ไหมสวยจริงหรือเปล่าในภาพอาจจะบรรยายไม่ได้นะ แต่ผมอ่านนี่พี่ต่อยืนอยู่นะ ดินแปะหน้าต้องปีน
ดูหนังตัวอย่างครับ
ดูหนังตัวอย่างก่อนดีกว่า นี่ใส่ซาไปสักหน่อยหนึ่งนะ
<laughs> ไม่มีเชือกขึ้นได้หรือเปล่าน่าจะหมดสิทธิ์
โอ้โหสมจริงมาก สมจริงหรือว่าขึ้นจริงๆ ตรงนี้ว้าวเลยพี่ตรงนี้ว้าวเลยแหละ มองจากมุมข้างล่างนี่มันโคตรน่ากลัวเลย คือพลาดปั๊บเนี่ย คือหมดสิทธิ์เลยนะ
ใช่
ใครที่ชอบการท่องเที่ยวแนว adventure อ่ะ ถ้าไม่มาตรงนี้นะไม่มาที่นี่เนี่ย ผมว่าแบบ คือยังไม่สุดอ่ะ
ไม่ถึงเบตง
ไม่ถึงเบตงแน่นอนครับ ทะเลหมอกอายาเวงถ้าเทียบกับจุดนี้นะ
คนละเรื่องครับ
คนเราให้ฉายาว่า
บอก360องศา
ใช่
อุดงศิริพัฒน์
หรือที่เรียกว่านิวซีแลนด์เมืองไทยนี่แหละ
ใช่ใช่
มันขนาดนี้เลยเหรอ
ต้องเป็นรองเท้า adventure
คือรองเท้าเนี่ยรองเท้าแตะเลิกคุย
ด้วยเลิกคุย
โอ้โหฉากนี้สุดยอดว่า ตอนนี้นะ พออยู่นิ่งๆอ่ะ ได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังมาก สวยว่ะ สวยเลยแหละ สวยเลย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  โอ้สวยเลยสวยมาแล้วต้องไปให้ถึงครับประมาณ 6:30 นะ
เดี๋ยวเราจะกินข้าวเช้ากันอร่อยอะครับ
ใช่กินข้าวเช้าอร่อยแน่นอนสวยกันเต็มที่แน่นอน ข้างบนนี้กิ๊กกักกิ๊กกักกิ๊กกักกันแล้วนะเส้นทางนี่นี่แล้วก็ดูไปตามทางนะเห็นเชือกไหม นู่นยังอีกยอดๆมาถึงจุดนี้จะถอยหลังก็กระไรอยู่
ใช่
มีคำว่าถอยแล้วครับต้องเดินหน้าอย่างเดียว สำหรับคนที่ไม่ชอบ แนว adventure ใครที่ไม่รักแนว adventure จริงๆนะ ถอนตัวเลยครับ ไม่ต้องมีโปรแกรมนี้ในชีวิตเลยท่องเที่ยวใน adventure จริงๆอ่ะ จุดนี้ ตัดออกไปจาก สายพานชีวิตได้เลยนะ
นี่วันหลังถ้าเพื่อนโทรมาจะมาอีกรับสายไหมครับ
ไม่รับแล้ว แต่เรายังไม่ถึงจุดสูงสุดนะ
ครับ
ถ้าไปถึงจุดสูงสุดแล้วเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ มันร้อนจริงๆว่ะ เขาบอกแล้วว่าให้ถอดเสื้อจริงๆด้วยเข้าใจละ ผมว่าไม่ใช่แค่เรานะผมว่ามีโอ้โหผมเห็นแล้วสวเยอะมากแม่งเล่นเอากูอายเลยอ่ะ กูอายอ่ะ เดี๋ยวยืนจุดนี้ก่อนแล้วจะลงยังไงวะเนี่ยน่ากลัวมากแม่งสุดว่ะ ไม่เคยนึกมาก่อนเฮ้ยเราจะมาถึงจุดนี้ได้โอ้ยกว่าจะนี่ไม่ยังไม่ถึงเลยเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนมีคนเยอะมากเป็นไงเฮ้ยเอาตรงเฮ้ย
7 โมง7 โมง
พอขึ้นมาอยู่ข้างบนเนี่ยฮะ รู้สึกแบบเฮ้ยทำไมรู้สึกว่า เฮ้ยเราตัวเล็กมากเลยเดี๋ยวผม
ให้ถอดเสื้อฟัดเอวนะ
อันนี้คือจุดที่สูงที่สุดแล้วไม่อันนี้คือยอดเขาสุดแล้ว
ครับ ครับ
ไม่มีสูงกว่านี้แล้ว
ใช่
วันนี้เสียดายนิดนึงตรงที่ว่า หมอกกระจายไม่ได้เห็นทะเลที่เป็นแบบ แผ่นๆนะ แต่ก็ถือว่าที่อีกอย่างหนึ่งผมไม่เข้าใจนิดนึงเขาบอกว่ามันมี2ทางทาง200 เมตรกับทาง1 กิโลเรามาทาง1 กิโลเพื่ออะไรครับเพื่ออะไรเพิ่งถามจริงๆ
ทดสอบร่างกายทดสอบร่างกาย
ไอ้นี่คือรู้หรือไม่รู้
รู้เพราะวันก่อนพี่มาแล้วทาง200
อ๋อรู้
เมตรอ่ะ
โอ
อยากจะพาเป็ดมา
้ เออ
ทางนี้มันโหดกว่าทางนี้ใช้เกียร์โฟวิน ขึ้นสี่ขา
แต่ข้างบนเนี่ยผมสังเกตแล้วไอ้ตรงนี้คือยังไงครับพี่ไอ้ร้านกาแฟตรงนี้คือยังไงเอ่ย
กรุ๊ปทัวร์เขาพากรุ๊ปทัวร์ขึ้นมา
อ๋อ เราคือ
นี่กรุ๊ปมาเลยสีของเหลือไหม
กรุ๊ปทัวร์ เท่าที่ดูแล้วเหมือนกับไม่ใช่คนไทยว่ะ มาก
เลือกที่เอาเอง
คือทางขึ้นเนี่ยมันมีทางหลายทางนะนี่ตอนนี้แดดออกแล้วนะครับออกแล้ว
ภาพหนึ่ง
มันจะมีทางขึ้นอยู่ประมาณ3ทางอ่ะมันจะมีทางที่แบบ จอดรถปั๊บขึ้นมาประมาณ200 เมตรถึงแล้วก็จะมีทางพอเรามาถึงจุดนี้จริงๆอ่ะสิ่งแรกที่เรานั่งมึนๆอยู่คือเรื่องผมถาม 3-4 คนเนี่ยแม่งขึ้นคนละทางกันหมดเลยไอ้ทางนี้เขาบอกว่ามา200 เมตร ฝั่งที่เรามาเนี่ยกิโลกว่าฝั่งนู้น
2 กิโลกว่า
แบบ2 กิโลกว่าแต่สรุปง่ายๆคือมันขึ้นมาถึงยอดเขาเหมือนกันหมดข้างบนเนี่ยก็จะมีจุดบริการของทัวร์ที่เขามากับทริปนะก็กาแฟนมปังมากินอาหารเช้ากันวันนี้หลายๆคนที่มาเนี่ยพูดเป็นสิ่งเดียวกันว่า เหนื่อย แล้วก็ถือว่าสุดนะคือมันคนละ feel กับทางไอ้สกายวอล์ก
ขึ้นโฟวินแล้วเมื่อกี้
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ละ ก็มีนักท่องเที่ยวมาจาก from ที่ไหนนะ from ที่ไหน from ที่ไหน from มาเลเซียนะครับก็มีนักท่องเที่ยวมาจากมาเลเซียเยอะเลย
ถ่ายรูปเขาหน่อย
นักท่องเที่ยวเยอะมาก มา from มาเลเซีย นี่ก็เป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากมาเลเซียเหมือนกัน คนไทยนี่ดูแบบมินิเลยนะ
เอาเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย
คนมาเลเซียมาเยอะ มีคนมาเลเซียมาเยอะเนี่ยพี่ต่อนี่รู้สึกว่าอาการออกนะพี่ต่อนะ อาการพี่ออกมากเลยอ่ะ From Bangkok
ไป
ไป
คิวแล้ว
เฮ้ย
ไปถ่ายกับน้องก็หน่อย
เอางั้นเหรอขึ้นมาข้างบนเนี่ยก็จะมีกล้องตัวนี้นะก็คือเป็นกล้องคล้ายๆเหมือนกล้องวงจรปิดตอนนี้กำลัง connect อยู่นะคอย ส่อง ก็ส่อง
เป็ดไปเรา
นักท่องเที่ยวเลย โอเคเราเวลาแล้วนะพี่นะนี่ก็แดดนี่เริ่มออกว่า เอ้าตกลงลงทางนี้เหรอ เอ้าไอ้บอกขึ้นมาทางกิโลหนึ่งหลอกให้กูขึ้นทางนู้น ก็อำลาจุดนี้เป็นแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวจุดที่รีสอร์ทในขณะสว่างเพราะเมื่อกี้เรามายังมืดอยู่ตอนจุดสว่างหน่อยแล้วกันใครอยากจะมาจุดนี้เนี่ยเงียบเหงาอย่างที่คิดข้างบนนี้ก็คือมีแบบว่าครบวงจรมาใช้บริการข้างบนนี้ก็ได้นะครับมีอาหารมีอะไรแต่ว่าก็เตรียมขึ้นมาก็ดีเพราะว่านักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะก็จะมีเป็นกรุ๊ปมาเนี่ยผมสายตาเนี่ยต่ำกว่า50คนนี้ไปเดี๋ยวจะเดินทางนะครับก็เดี๋ยวเจอกันที่ทางเป็นยังไงด้วยขาลงจะเป็นแนวดิ่งอย่างนี้เลยต้องถ่ายหน่อยอะและต้องถอยหลังลงนะครับเข้าใจแล้วว่าเชือกเนี่ยทำไมมันถึงต้องมีลงท้ายหลังลงอะไรอย่างเงี้ยเชือก
แต่ละคนครับ
อยู่ที่แต่ละคนจริงๆด้วยอุ้ย
หลังลง โอเค
มาเนี่ย โอเค จัดไปตามคำขอมาถึงจุดนี้เนี่ยก็คือจะมีทางรีสอร์ทเขาจะบริการ
เรื่องน้ำชากาแฟ
บุฟเฟ่เต็มที่นะครับไปกินกันคนละ10 แก้วนะบริการตรงนี้50 บาทก็จะมีในส่วนของ
เขาบริการไว้ครับ
สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับบริการจุดนี้นะครับ50 บาทตรงนี้ผมขอสรุปทริปนี้ออกเดินทางจากยะลามาตี 3 นะ
ครับล้อหมุน3 ครึ่ง
ล้อหมุนประมาณ3 ครึ่งกว่าๆเราเดินทางประมาณ5 คันวันอาทิตย์เป็น holiday ที่หลายคนและตัวของผมด้วยเรามาถึง
ตำบลตะนอเมเราะกมที่21
เส้นทางเป็นยังไงบ้างครับโอเคนะมาทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ว่าโหดร้ายมากมาได้มาถึงแน่นอนครับไม่ที่คิดนะความปลอดภัยเป็นยังไงบ้าง
ให้ 90% นะครับ
ที่พักสะอาด
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวความปลอดภัยสูงห้องน้ำบริการดีเจ้าทุกอย่าง
ดูแลดีมาก
ดูแลดีได้ feel เป็นนักท่องเที่ยวมาเนี่ยคือ feel นักท่องเที่ยวเลยการขี่รถวันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วนะเพราะว่าไม่ได้ติดขัดเรื่องอะไรเดี๋ยวหลังจากนี้เราน่าจะกลับเลยข้างบนเป็นยังไงบ้างครับเรามาถึงรีสอร์ทแล้วจุดก็
ครับ ทาง adventure นะ
เท้าขึ้นไปประมาณกิโลหนึ่งบวกลบ
เดินทาง กิโลบวกลบ
ใช้เวลาขึ้นมีประมาณสัก
40 นาที
40 นาทีถึงข้างบนแล้วเนี่ยที่เห็นเลยคนไม่ได้น้อยอย่างที่ไปเจอไปทัวร์มาเลด้วยนะ
ใช่
ทริปนี้ผมถือว่าคุ้มค่าหนึ่งในชีวิตต้องมาสักครั้งอย่างน้อยๆค่อยกลับไปสรุปจะมาต่อดีไหมครับฝากถึงนักท่องเที่ยวแหละถ้าจะมาเนี่ยก็ให้ เรื่องของอากาศอาจจะวันที่เรามาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นหมอกกระจายเป็นฝ้าไปหมดเลยเราจะมองไม่เห็นส่วนของทะเลดวงดีหน่อยเนี่ยเป็นทะเลเลยที่พักเนี่ยสามารถรถยนต์มอเตอร์ไซค์นะสามารถขึ้นมาถึงจุด ล่าตรงนี้ได้เลยคลิปนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวไปติดตามรับชมในช่อง YouTube TikTok แล้วก็ Facebook ด้วยแล้วกันนะครับโอเคนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ทริปหน้ามาในนามของ Enduro ยะลานะครับผมช่างแฝดยะลาสวัสดีครับผม
แค่2 อาทิตย์อะเกลี้ยงแล้ว
นี่
ขนาดจะเป็นช่วงไม่ลงเลยนะเหมือนเขา
พี่ต่อก็
ตัวเอง
ฝากเป็นที่ระลึกด้วยนะนี่ก็มี เดี๋ยวมาไม่ถึงเดี๋ยวมาไม่ถึงนะพี่ต่อนะแต่ว่าของทีมงานนี้วันนี้คือเครื่องปริ้นเสีย
ครับ
หมดแล้ว
ของทีมงานเอ็นโดโรยะลา
หมดตั้งแต่ปากทางแล้วเจอ FC เยอะเกิน โดน
เนี่ยยุคแรกอะ แปะตามฝาบ้าน เขาเลยแบบ เหมือนยุคแรกไม่ได้แปะ ตามบ้าน
หน้าไม่ธรรมดา
Baby what's up เจอกันครั้งแรกก็ทำหัวใจจะตึบตาส่งแบบเธอทำบ้าตา Baby what's up เจอกันครั้งแรกก็ทำหัวใจจะตึบตาส่งแบบเธอทำบ้าตา
สวัสดีครับผมช่างแฟลตยะลา